กรณ์ค่ะ อุปกรณ์ค่ะชายเล็ก ใส่เองเลยค่ะ ใส่เองเลยค่ะ ไม่ใส่ข้อมือนะคะ ใส่ที่
ข้อเท้าข้อเท้า
แล้วอย่าเพิ่งเหยียบนะ อย่าเพิ่งให้แตกนะ
ตั้งวงก่อนขยับตั้งวง
อ่ะ ได้ได้แล้วอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ขาขวาขาขวาค่ะ ขาขวาอยู่ไหนคะ ใส่ใส่ทางเดียวกันนะขาขวาอ่ะได้ลูกโป่งแล้วมาทางค่ะ ขาขวาขาขวา
อะไรเตี้ยคมลูกโป่งยังไงเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้ปกครองรับน้องตัวเล็กๆไปก่อนนะคะ
คมลูกโป่งให้ลูกโป่งปลิว
เดี๋ยวน้องๆอาจจะได้รับ อันตรายได้นะคะ อ่ะใครใครได้อุปกรณ์แล้วมาทางนี้เลยค่ะ รอรอลูกโป่งใช่ไหมคะ ขอบคุณคุณโต้งนะคะน่ารักเลยทีเดียว
เด็กน้อยหัวใจชื่นบาน จะต้อง
เห็นด้วยวะ
เดินด้วยกัน เดินแก้มเต้นลำกลางลานร้องเลิงไปทุกวัน บุญลิงในสุดร้องใหญ่ พอรักออกมาสุดใจ เด็กสุขรุนสดใส มีความสุขไว้ ยาว
เด็กๆอย่าเพิ่งเล่นนะคะ ถ้าลูกโป่งของใครแตกนะตอนนี้ ถือว่าสละสิทธิ์ค่ะ ลูกโป่ง ลูกลูกโป่งเรามีน้อย ใช้ซอยยัง
แต่ว่า
วันเด็กค่ะ ให้อภัยนะคะ ให้อภัยได้
น้ำจอกน้ำส่ง
อ่ะเด็กๆบอกว่า เอาคอพับใช่ไหมคะคอพับ เอาเพลงอะไรนะคะ เพลงอะไรนะ
แต่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็ฮักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนา เหงา หัวใจ
อ่าตั้งวงอ่าหนุ่มๆตั้งวงขึ้น
เป็นจังไดล่ะทีนี้
นี่ ตั้งวงวงกลมไปตั้งวง
ขอกอดเขาตำแหน่งเจ้าของใจ
อ่าวงกลม ก่อนนะก่อนครับ
สวมทางเจ้าของ
ตั้งวงกลมวงกลมอย่าเพิ่งเหยียบนะตั้งวงกลมกันก่อนตั้งวงกลมรอเพลงแป๊บนึงเอาเดี๋ยวเหยียบกันเดี๋ยวเหยียบกันตั้งวงกลมก่อนครับรอสักครู่รอสัญญาณเพลง
แค่ตั้งแต่บอกฮักบอกแพ้
อ่า
ได้เป็นคนฮักเป็นบ้าก็แค่ในฝัน
เอา
จบเลยอายสาวก่อนหัวใจ
อ้าวแพ้
ยัง
อ่าเร็วเร็วสีเหลือง
ดี
ยกขาไว้ยกขาไว้ก่อน
ไปหักบางใจ กล้าเขาก็ยังบ่ลาบ่เลียว โทษใคร ใจมันบอกสู้
ยกขาไปการกระจกหรือเปล่า
ดี ว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่
ยกขาไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันหกนะ
อ่ะพอไหมคะพอไหม
พอไหม
เอานับนับถอยหลังคุณวิทย์นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
ไป
ศูนย์
ตอนนี้ก็เด็กๆเล่นกิจกรรมเหยียบโป่งนะเหยียบลูกโป่ง
อ่ะกองเชียร์กองเชียร์โอ้ ใช่ ระวังอันตรายไม่ไม่ผลักเพื่อนไม่ผลักเพื่อน นะคะ ระวังลมระวังลม ระวังลมกันด้วยนะคะ ห้ามห้ามผลักเพื่อนนะห้ามผลักเพื่อน ถ้าถ้าถ้าลูกโป่งแตกแล้ว อยู่แค่ตรงนี้ได้ไหมคะอยู่แค่ตรงนี้อยู่แค่ตรงนี้อยู่แค่ตรงนี้ เหลือเหลือสองคนแล้ว
แล้วแล้ว
โอเค รับรางวัลค่ะ เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่เลย ต่อไปของชายใหญ่หรือเปล่าคะ
หญิงใหญ่หญิงใหญ่หญิงใหญ่เขารออยู่
ไอ้หญิงใหญ่ มาจ้า อ่ะใครสอนใครขับใครสอนใครขับ อ่ะใครขับใครขับใครสอนเอา ตกเวทีตกตกตกเลย เหลืออีกกี่คนคะ
เตรียมพร้อม
อ่ะพร้อมพร้อม ห้ามเตะห้ามเตะ วัน เอาวันของเราเอาไว้เต็มที่เอาไว้เต็มที่ เอาชายเล็กชายใหญ่มาเลย เอาพี่วิทย์พี่วิทย์พี่วิทย์ คุณคุณค่ะ ฝั่งฝั่งนั้นไม่เป็นลมใช่ไหมเป็นลมหรือเปล่าฝั่งนั้น เจอกันอีกทีปีหกเก้า เอาเจออีกทีปีหกเก้านะปีเก้านะเดี๋ยวเจอกัน อ่ะ มันแรงๆเลย เรามา รางวัลรางวัลรางวัลติดไม่พอ ไม่มีใครนั่งเฉยๆใช่ไหมคะ อ่ะน้องจะขอเพลงน้องจะขอเพลง อ่ะตอนนี้ดีเจดีเจโดนลมนะจ๊ะ ดีเจดีเจจะได้ไหม อ่ะเพลงสุดท้ายแล้วนะเพลงสุดท้ายแล้วนะ อ่ะเด็กๆขอจัด พี่เดียพี่เดีย อ่ะอีกเพลงนึงแล้ว นะจ๊ะ เอาให้สุดเอาให้สุด ผู้ใหญ่ใจดีเหรอคะ จ้า เอาเร็ว อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะ อ่ะเดี๋ยวเด็กๆนั่งลงกันด้านหน้านะคะ